สวัสดีครับพบ กับข้างทาง เจ็ดแปดแปด นะครับผม ที่เงียบหายก็โอ้ไปตามของครับผม <laughs> ติดตามของกล่องแค่กล่องเดียวครับผมนานนานเนาะ ของบริษัทหนึ่งเดี๋ยวน้องจะมาบอกเนาะนี่บริษัทนี้เลยเอา นี่เลยครับนี่เอา ยังไงก็ยังไงละผมโอ้สุดยอดเลยครับก็เรื่อง เนาะก็จะเอาผิดพนักงานเขาก็ไม่ได้เนาะเขาก็ทำตามหน้าที่ ของพนักงานเขาก็ไม่มีส่ง ก็มีปัญหาอีกโอ้ผมตายตายตายผม <laughs> มา มาเข้าเรื่องกันดีกว่าพอดีนี่ครับพอดีผมไปเอาของมาเนาะประมาณ มีประมาณห้าชิ้นเนาะผมได้ของมาเนาะ รับของมาใหม่ก็จะมีผ้าแบบเดิมๆมั่งเนาะครับผมก็มีพี่เขาสั่งมาผมก็ ผมก็ สั่งมา เนาะครับผมเนาะบางบางอันก็มีติดจองบางอันน้องก็จะเอามาเปิดน้องก็ลืมไปเลยว่าอันไหนบ้างเนาะ เดี๋ยวน้องจะมา ทำการแกะกล่องทีละกล่องอันดับแรกน้องฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเนาะกด subscribe เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมเนาะเพื่อเป็น <coughs> เพื่อ อันนี้ด้วยแล้วก็ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่าน ที่รับชมติดตามรับชมและเป็นลูกค้าผมเนาะครับผมนี่ครับอันนี้ก็เลขบัญชีผมอันนี้เบอร์ติดต่อนะครับแล้วก็เบอร์ add ไลน์ผมนะครับผมเนาะถ้าใครอยากอันนี้มาอันนี้ก็เวลาผมนะครับถ้านอกเหนือจากนี้ <laughs> นอกเหนือจากนี้ขอไป โอ้เหนื่อยครับผม <laughs> การตามของเพิ่งได้มาครับผมเนาะบริษัทอื่นก็ไม่เท่าไหร่เนาะมีบริษัทเดียว โอ้ ก็อันนี้ผมก็มาทำคลิปเลยเนาะเพราะผมก็อยากจะแกะผมอยากเช็คของเนาะว่าอะไรเป็นของอะไรเนาะบางที ก็นี่เนาะอันนี้นอกเหนือจากนี้ก็พี่ก็ลองติดต่อมาเนาะครับผมไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือโทรมาลองมาเนาะถ้าน้องรับได้ก็รับนะครับผม มา น้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะบางทีผมก็ส่งช้าเนาะไอ้กับหมายเลข ส่งพัสดุเนาะครับผมถ้าใครอยากได้ก็ ลองทักมาเนาะครับผมเนาะทักมาอีกทีนึงเผื่อสมมุติว่าผมจะส่งของให้พี่บ่ายวันวันที่ห้านะที่หกหน้าอะไรเงี้ยพอพอวันที่เจ็ดพี่ยังเห็นผมเงียบอยู่ พี่ก็ลองทักมาก็ได้เผื่อผมมีเลขส่งให้เนาะเพราะว่า บางทีน้องมันหลายคนน้องจำไม่ได้เนาะว่าของใครเป็นของใครเนาะที่สั่งกับน้องไปเนาะครับผมกับฝากถึงไอ้เลขพัสดุเนาะบางทีน้องส่งของไปเงี้ยบางทีวันนี้ห้าคนหกคนแม้แต่คนเดียวบางทีน้องก็จำไม่ได้นะ <laughs> เนาะมันทั้งงานส่วนตัวด้วยเนาะทั้งทั้งอันนี้ด้วยเนาะ ผมก็เลย โอ้อันนี้ มีดหมอครับผม มีดหมอใครสนใจก็ทักมามีดหมอเล็กครับผมเนาะ นี่อันนี้เขาแถมมาด้วยนี่ นี่ครับเขาแถมมา มีดหมอนี่ครับโอ้เปิดมาก็ ของมาใหม่ครับผมมีดหมอ โอ้เขาห่อมาอย่างดีเลย มีดหมอนี่ผมรู้สึกว่ายังไม่แกะซีลนะครับผม เนาะ เป็นมีดหมอ มีดหมอซีนเดิมนะครับผม มีดหมอซีนเดิม โอ้น้องก็เป็นตื่นตื่นเต้นเนาะ <laughs> โอ้มีดหมออันแรกเลย หลวงพ่อไฉนนี่ครับผมหลวงพ่อไฉน ข้างบนโอ้ไม่อยากแกะเลยแต่ต้องแกะชมเนาะเพราะผมยังไม่เคยได้ลงคลิปเนาะ นะถ้าใครจะซื้อต่อเล่มนี้ก็ผมก็ขออนุญาตแกะก่อนเนาะอันนี้ก็ยังไม่มีใครจับจองนะครับผมเนาะ จะฉีกแบบ แบบไม่ขาดแล้วกัน โอ้ซีนแกะแกะซีนใหม่เลย หอมเลยครับ <laughs> เนาะ โอ้สวยอันนี้จะเป็นขนาด สองจุดห้า เนาะ ลืมเตรียมไม้บรรทัด เขาเรียกว่า สองจุดห้า นิ้วนี่ครับผมเนาะ สองจุดห้า นิ้ว นี่ครับโอ้สวยครับสวย หมายเลข เนาะหมายเลขเราค่อยดูกันนี่ครับเป็นปากกาสำหรับเหน็บครับผมเนาะอาจแต่ว่าอาจจะเหน็บไม่ได้อาจจะหลวมหน่อยนึงเนาะมีดหมอเขาทำมาเนาะ เนาะนี่ครับก็ ก็ไม่ถือว่าโอ้นี่ช่วงจังหวะกลางๆนี่จะแน่นเนาะ โอ้ออกแรงหน่อยนึง อันนี้ก็เป็น เนื้อไม้นี่ผมอาจจะไม่รู้จักนะครับว่าเป็นไม้อะไรไม่แน่ใจผมดูไม่เป็นนะครับผม เนาะ นี่ครับอันนี้ปิดทอง สวยๆครับผมเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้ออะไร ก็ไม่แน่ใจเนาะมันจะออกเป็น เหลืองๆเนาะ เงาเงาเป็นเงินก็ไม่ใช่เนาะผมก็ไม่แน่ใจเรื่องอันนี้นี่ครับสวยๆเนาะ นี่ด้ามก็เป็นไม้ครับด้ามก็เป็นไม้เนาะ อันนี้ก็เหน็บได้เนาะมีดปากกาเขาเรียกใช่ไหมเนาะ เนาะอันนี้ก็มีเสือ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสือเหมือนเล่มใหญ่ที่ผมเคยลงไปเนาะ ลายเดียวกัน นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตซูมเนาะ ก็จะมียันอยู่ข้างล่างเนาะ อันนี้จะเป็นเสือ เสือหัวขาดเหมือนกัน เอาคือว่าโฟกัสให้นอกบาทนี่ <laughs> นี่ครับ ตอกโค้ดตอกยันเดี๋ยว น้องจะส่องให้โอ้ สวยๆครับนี่ครับตอกชอชิงนะครับผม ยันชอชิงเนาะ เนาะ สวยๆโอ้เล็บไหมคือดำแต่เนาะ อันนี้หมายเลขครับสองเจ็ด สองเจ็ดห้าโอ้ นี่ครับเสือคมชัดลึกครับผมเนาะ อันนี้วิธีการดูผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าที่แน่ๆตอกโค้ดนี่ครับโค้ดต้องตอกแบบนี้เนาะโค้ดขนาดโค้ดเดี๋ยวน้องดูให้ อันไหนฝั่งเซียนเอาฝั่งเซียนดีกว่าเนาะ ประมาณนี้ครับหนึ่งมิลเนาะ ความอะไรเขาเรียกว่าความสูงของยันก็ประมาณ สามมิลสี่มิลได้ไอ้สามหนึ่งสองสามสามมิลครับผมเนาะ ถึงปลายแหลมๆนะครับผมเนาะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะลักษณะการตอกนี่ครับอาจจะลึกชัดกว่านี้ก็มีเนาะครับผม เนาะ นี่ครับ สวยๆด้านนี้ก็เป็นชื่อหลวงพ่อนะครับผม กลักอันนี้ก็โอ้ทำมาสวยเดี๋ยวน้องจะดูจำนวนการสร้างก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวน้องค้นหาจำนวนการสร้างแป๊บหนึ่ง น้องส่งมาไปเนาะ ปั๊บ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  นั่นโอ้นี่นี่ นี่ครับ อันนี้ชุดนี้ครับผมนี่จะเป็นอันนี้ห้านิ้วหัวเสืออันนี้ สองจุดห้า ที่ผมเอามาให้ดูแล้วก็นี่จะเป็นมีดคู่นี่ครับนี่ มีดคู่ สองจุดห้า กฐินหกสี่ จำนวนการสร้าง จำนวนการสร้างนี่ เดี๋ยวน้องเอาไปคลิปหน้านะครับผมจำนวนการสร้างนี่ ยังไม่มีนะครับผมเนาะ จำนวนการสร้าง น้องไม่ได้ หามานะครับผม มา เจ็ดนาทีละมาจำนวนการสร้างเดี๋ยวน้องขอค้างไว้ก่อนเนาะ เผื่อใครสนใจก็ทักมาครับผมก็ หลักพันกว่าๆอยู่ครับผมเนาะนี่ครับลองทักมานะครับผม บางอันก็สองกว่าแล้วนะครับเขาปล่อยในกลุ่มนี้ครับ สองจุดห้า นิ้วปากกานะครับผมความยาวทั้งหมด ก็จะเป็น ห้านิ้วครับผมเนาะห้านิ้วครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝาก กราบขอบพระคุณครับกดติดตามกด subscribe ให้น้องด้วยนะครับผมกราบขอบคุณครับ